ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดกิจกรรมพิเศษแบบง่ายๆ แต่คลิปนี้จะไม่ยาวนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรม ซึ่งช่องผมก็เป็นช่องที่ชอบทำแบบอะไรใหญ่ๆเบิ่มๆเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าแจกเหมือนช่องคนอื่นมันก็จะไม่สนุก ซึ่งผมก็จะแจกเป็นแรคคูนเนาะ ที่ผมบอกว่าจะใหญ่เบิ่มๆสำหรับช่องเนี้ยรู้เปล่าคืออะไร ซึ่งการที่คุณจะได้รับแรคคูนนี้เงื่อนไขมันไม่ยากเลยครับ ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้แล้วก็แชร์หน่อยนะ ปกติผมไม่เคยคิดจะพูดหรอกผมขี้เกียจอะนะ มันเป็นสไตล์ตามช่องนี้ ช่องนี้จะลงอะไรก็มันจะดูไร้สาระตลอดอยู่แล้วครับ ซึ่งมันก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งเงื่อนไขการที่จะได้รับแรคคูนก็มีดังต่อไปนี้นะครับ นอกจากกดไลค์แล้วก็มาอ่าอืมเราควรจะทำกับกิจกรรมนี้ยังไงดี เปิดไข่แล้วได้ อันนี้มันยากเกินไป เอาง่ายๆก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งได้ไซส์สาม อ่า ไซส์ประมาณ เอ่อ เท่าไหร่ดีอะ สามร้อยมันก็ง่ายเกินไปอะ สำหรับคนรู้จักผมดีอะ ผมว่ามันง่ายเกินไปนะ ไซส์สามร้อย เอาเป็นไซส์ประมาณหกร้อยขึ้นก็แล้วกัน ได้ห้าร้อยถือว่าโมฆะถือว่าผ่านได้อยู่นะ ห้าร้อยถึงหกร้อยไม่ได้ดิมันง่ายเกินไป เอาเป็นหกร้อยก็แล้วกัน สำหรับต้นไม้ต้นใหม่เลยเนาะ ไอ้ ไอ้ต้นที่มัน อะไรต้นเนี้ย ต้นโครงกระดูกอ่ะ อืม ก็ใครปลูกได้ อ่า ได้ขนาดไซส์ อ่า แบบ อ่า ผลไม้ไซส์หกร้อย มาให้ผมเห็นได้ รับไปเลยนะ แรคคูนก็คือต้นนี้เลยเนาะ คิดว่ายากไหม ทำไซส์หกร้อย มันก็อาจจะยากอะแต่สำหรับคนที่อยากได้ มีใจที่จะทำ ผมเชื่อว่ามีคนทำได้จริงพายุมา โอเค เข้ากับหน้าตาผมพอดี โอเค ถ้าคนที่ไม่ได้ add เพื่อนกับผมไว้ ก็ ก็ไม่ต้องเสียใจนะ ซึ่งผมก็ยังแจกให้อยู่ ก็ เอ่อ เนี่ยครับ วิธีการรับก็คือถ้าคนที่อยู่แบบไม่ได้ add ผมเป็นเพื่อนไว้ก็อย่าไปใส่ใจนะ ก็คือแบบคุณก็แค่ต้องปลูกต้นนี้ไซส์ขนาดที่ใหญ่ใหญ่กว่าแบบไซส์ปกติมาตรฐานมาให้ผมเห็นให้ได้ก็คือแบบใหญ่อะเก็บคุมแปลงผักคุณอะแบบกลางๆอะเออซึ่งสำหรับสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แรนะ แต่ผมก็ยังจะแจกแรคคูนให้คุณอยู่ดีแจกแค่ตัวเดียวนะ ใครทำภารกิจสำเร็จแรคคูนก็คือจบแล้วผมจะไปเริ่ม challenge ใหม่ ก็มีตามนี้ส่วนที่คนที่ add ผมเป็นเพื่อนอยู่แล้วก็ทำผลไซส์หกร้อยมาให้ผมเห็นเนาะแล้วผมก็จะแจกแรคคูนให้ไม่นับไม่นับอ่าอันนี้นะอ่ามีไซส์หกร้อยอยู่แล้วไม่นับนะ ทำให้ผมเห็นนะ หรือเข้าร่วม Discord มาหาผมแล้วก็พยายามหาแอดผม แต่สิ่งสา สาเหตุที่ผมไม่อยากจะเข้าไปร่วมกับเซิร์ฟคนอื่นอย่างแรกเลย Honeysuckle เนี่ย มันไม่สามารถทำไซส์ขนาดใหญ่ได้แล้ว ถ้าผมโดนถูกขโมยไปคือนี่จบทุกอย่างเลย <laughs> คือ คือจบจริงๆนะ ไม่ได้จบธรรมดา จบเลยนะเกมเนี้ย เดี๋ยวเผลอผมอาจจะปิดเกมแล้วก็เล่นเกมอื่นแล้วอะ ขี้เกียจ อ่ะรอเล่น ถึงโดนจริงๆผมก็ไม่ปิดหรอก แต่ก็เศร้าอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่เอาจริงๆ อ่า ผมก็จะมาแจกเฉพาะแรคคูนนี่แหละครับ ใน patch หน้า อ่า จะกำหนดเวลาก็ประมาณ สาม อีเวนต์เลยให้เวลานานหน่อย เพราะว่าไอ้ต้นเนี้ยทำไซส์หกร้อยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ได้สำหรับขนาด หรือทำไซส์ขนาดต้นไม้ที่เป็นขนาดใหญ่มาให้ผมเห็นนะ แบบใหญ่เลยอะ ใหญ่แบบครึ่งสวนคุณอะ ไม่ใช่แบบ ปลูกครั้งเดียวได้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่อะ ไม่ ไม่ใช่แบบครึ่งกลางๆอะ อืม ต้นแบบมาตรฐานอะ ต้องใหญ่กว่าต้นมาตรฐานประมาณ สี่ถึงห้า เท่า ให้ผมเห็น แล้วก็ลูกผลไม้ไซส์ขนาดใหญ่ประมาณหกร้อย แต่ไม่เกี่ยวกับต้นนะ เอาแค่ลูกอย่างเดียวก็ประมาณหกร้อยเนาะ เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป คือหลายๆช่องอ่ะ เออ เขา เขาแจกแบบง่ายๆ แต่ผมอ่ะ ช่องนี้ไม่ใช่นะ ช่องเนี้ยก็รู้ๆกันอยู่ ช่องนี้มันเป็นสำหรับคนขยันนะ แล้วก็ขี้เกียจด้วย <laughs> มันสไตล์ช่องผมอยู่แล้ว ซึ่งผมจะแจกเหมือนช่องคนอื่นก็ไม่ได้กระโดดออบบงออบบี้ เดี๋ยวมันเหมือนกัน มันไม่ได้ เอาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันง่ายเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่สนุก เดี๋ยวคนที่อยากได้ก็ไม่ได้อีก ก็สำหรับผมก็มีแค่เท่านี้แหละครับ ใครอยากเข้าร่วมกิจกรรมก็เข้า Discord ผมได้นะ ก็ต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน สำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็เข้า Discord ผมมาเนาะ ก็ ก็นี่ครับ อย่าไปกดถึงห้องอื่นนะ ห้องพวกนี้นะ ว่าถ้าคุณกดมาก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเกมอื่นเนาะ แต่เรามาในฐานะแมปนี้เราก็ควรจะเข้าในตรงนี้ก็กดประมาณนี้เลย ซึ่งผมขี้เกียจทำดิสใหม่ ก็ถ้าใครจะเข้าร่วมกิจกรรมก็กดตรงนี้นะ ก็ส่งข้อมูลอะไรตรงนี้ ซึ่งก่อนที่คุณจะเริ่มกิจกรรมก็คือคุณต้องเก็บ อ่า ผลไม้ของคุณให้หมดสวนก่อน แล้วก็ส่งภาพเปล่าๆมาให้ผมดูนะ ก็คือไม่มีอะไรเลย แล้วก็ทำไซส์ถึงหกร้อยมาให้ผมเห็น และให้ผมเข้าจอยไปดูด้วย โอเค ก็จะมีแค่นี้เนาะ สำหรับ Discord ผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องส่งของรางวัลเนาะ พอหลังจากคุณทำเคสเสร็จแล้วคุณก็ส่งรูปภาพมาให้ผม ผมทำเสร็จแล้วเอามาให้ผมดูเนาะ พร้อมกับรูปตอนเริ่มต้นไม้ศูนย์นะนะ โอเคก็ตามนี้แหละ